สบายดีเพื่อนๆและ FC ทุกคนนะ เขาป่วยไก่อยู่คอกตัวนี้นะ และนี่เป็นแม่นคอกตัวเบ้นะ อากาศตอนแล้วนี่มากินตลอดนะพ่อกะเอาปืนแก๊ปมาเฝ้านะไปอยู่ทางนั้นเฝ้าที่ว่าพอเห็นตอนมันลงมานะตอนเห็นมันจับได้ไก่แล้วมันบินไปนั่งอยู่แถวต้นไม้สูงๆพุ่นเนาะ อยู่ถึงพวกหินพวกอันนั้นอยู่พุ่นเนาะ แต่ว่าเข้าไปนี่ไปไปยิงมาบินออกไปแล้วนะ จักแม่นมันมีลูกบ่หรือว่ามันจังใดคือมากินดุๆเนาะ ไก่ตีเฮาแม่นมันจับเอาไปกินเกือบหมดแล้วนะ ไก่ตีเฮาเฮากะซี่ลงมา อยู่นี่ซุ่มเบิ่งว่ามันสิบินมาเนาะน่าจะมาแล้วแม่นปลามาอยู่แถวพวกไม้สูงนั่นเนาะแล้วมันสิจอบเบิ่งคันเห็นแล้วมันจึงบินเจิดลงมานะมาหาจับไก่ตลอดนะ บางครั้งเขาก็ต้องได้หาดับมันเนาะ เพราะว่ามันก็แม่นอยู่ว่ามันเป็นสัตว์ที่อันนั้น แต่ว่าตอนที่มันมาจับไก่เฮานะแม่นโอ้ยเสียไปหลายโตนะ หลายแสนบ่แม่นน้อยเด้อตัวนี้ โอ้โหใหญ่สุดๆเลยเด้อปานโตเป็ด ดูปีกมันโอ้ไก่แม่ลูกอ่อนให้มันยกบินไปเลย เสียดายไก่เนาะ แต่ว่าก็อย่ามัน เพราะว่ามันเอาไก่ไปหลายแล้วก็มันตัวหนึ่งก็กินไปเกือบหมดคอกนั่นแหละ